บทเรียนวิชาสังคมศึกษาชุดนี้ เป็นบทเรียนการสอนเกี่ยวกับเงินทองของมีค่า ขอให้นักเรียนทำความเข้าใจรูปแบบและองค์ประกอบของเนื้อหา พร้อมดูตัวอย่างให้เข้าใจนะคะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูเออีกครั้งแล้วนะคะ เป็นไงบ้างคะครั้งที่แล้วเด็กๆกลับไปทบทวนกันบ้างหรือเปล่า ส่วนวันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรนั้นเรามาดูกันเลยดีกว่าค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องเงินทองของมีค่า หรือว่าเรื่องเงินนั่นเอง มีจุดประสงค์อะไรบ้างข้อที่หนึ่งอธิบายความหมายและหน้าที่ของเงินในระบบเศรษฐกิจได้ สอง อธิบายประเภทของเงินได้ ต้องอธิบายได้ว่าเงินมีกี่ประเภท แล้วก็เงินมีหน้าที่ใช้ทำอะไรบ้าง นี่คือภาพของเงินเป็นเงินของประเทศไทยเรานั่นเอง จะมีอยู่สามแบบด้วยกัน ก็คือเงินเหรียญ แล้วก็เงินเงินธนบัตรใบละ ยี่สิบ บาท แล้วก็ หนึ่งร้อย บาท แล้วก็จะมีอยู่ข้างหลังก็คือธนบัตรใบละ หนึ่งพัน บาทนะคะ สีและก็ลักษณะจะมีความแตกต่างกันออกไป ทำไมเขาถึงทำอย่างนี้ เพราะว่าเพื่อที่จะให้คนเราสามารถจดจำลักษณะในแต่ละค่าของเงินได้ง่ายขึ้น ภาพนี้นะคะเป็นภาพเงินของต่างประเทศจะมีลักษณะคล้ายๆกันกับเงินไทยนะคะ แต่ค่าของเงินไทยเขาจะใช้เป็นสกุลเงินบาทใช่ไหมคะ สกุลเงินต่างประเทศเขาจะมีชื่อเรียกต่างกันออกไป เรามาดูสกุลเงินต่างประเทศกันก่อนดีกว่าค่ะ คุณครูเอ๋จะยกตัวอย่างสกุลเงินในประเทศอาเซียน ห้า ประเทศนะคะ รวมถึงประเทศไทยด้วยก็คือประเทศไทยใช้สกุลเงินอะไรคะ เงินบาท ประเทศลาวใช้สกุลเงินกีบ ประเทศกัมพูชาใช้สกุลเงินเรียว ส่วนประเทศมาเลเซียใช้สกุลเงินริงกิตนั่นเอง บรูไนค่ะ บรูไนใช้สกุลเงินดอลลาร์บรูไน มีคำว่าบรูไนตามหลังคำว่าดอลลาร์ด้วยนะคะ ค่ะ ปัจจัยที่ช่วยอำนวยความสะดวกทำให้การดำเนินชีวิตของผู้คนในสังคมมีความสมบูรณ์แบบก็คือเงินนะคะ เพราะว่าเงินเป็นสิ่งที่สังคมยอมรับสำหรับใช้เป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการต่างๆ ใช้ในการชำระหนี้หรือทำสิ่งที่เราต้องการ เช่น ไปดูหนัง ฟังเพลง ซื้อของ จะมีมูลค่าค่อนข้างคงที่นะคะ อย่างเช่น ธนบัตรใบละหนึ่งร้อยบาท เราเก็บไว้ได้นาน วันดีคืนดีธนบัตรใบละหนึ่งร้อยบาท จะมีค่าลดลงเป็นธนบัตรใบละห้าสิบบาทไหมคะ ไม่มีค่าลดลง หนึ่งร้อยบาทก็คือหนึ่งร้อยบาทค่ะ ไม่มีค่าลดลงหรือเพิ่มขึ้น ความหมายของเงินค่ะ เงินคือสิ่งที่ผู้คนในสังคมได้สมมุติขึ้นมา เพื่อใช้เป็นสื่อกลางการแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการ และใช้เป็นใช้วัดมูลค่าของสินค้าและบริการทุกชนิด ทำไมถึงเรียกว่าสมมุติขึ้นมา ในสมัยก่อนนะคะ จะไม่มีเงิน เขาใช้เป็นยังไงคะ เขาใช้ของแต่ละสิ่งแต่ละอย่างมาแลกเปลี่ยนกัน เพื่อที่จะได้ของสิ่งนั้น เช่น คุณครูเอ๋จะยกตัวอย่าง นาย เอ มีข้าวสาร แต่ต้องการมันเทศ ส่วนนาย บี มีมันเทศ แต่ต้องการข้าวสาร ความต้องการของสองคนนี้เหมือนกันใช่ไหมคะ ก็สามารถแลกเปลี่ยนกันได้ แต่ถ้าวันดีคืนดี นาย เอ ไม่ต้องการมันเทศแล้ว แต่ต้องการมันฝรั่ง แต่นาย บี ยังจะต้องการข้าวสารอยู่ แต่ไม่มีมันฝรั่งให้นาย เอ เขาจึงคิดค้นสิ่งที่เรียกว่าเงินเพื่อใช้ในการแลกเปลี่ยนสินค้าขึ้นมา เพื่อที่จะให้สะดวกสบายในการเลือกซื้อสินค้าและบริการนั่นเอง ประเภทของเงินค่ะ เงิน เงินก็คือเงินตราที่ใช้ในปัจจุบันของประเทศไทยนะคะ ประกอบด้วย หนึ่ง เหรียญกษาปณ์ค่ะ เหรียญกษาปณ์ก็คือเงินเหรียญ เงินเหรียญไม่ว่าจะเป็นเหรียญสิบ เหรียญห้า เหรียญห้าสิบสตางค์ที่เราใช้กันอยู่ในทุกๆวันนี้นะคะ และธนบัตร ธนบัตรก็คือเราเคยเห็นกันบ่อยๆใช่ไหมคะ ธนบัตรจะมีธนบัตรอะไรบ้าง ธนบัตรใบละยี่สิบบาท ธนบัตรใบละห้าสิบบาท ธนบัตรใบละหนึ่งร้อยบาทจนถึง หนึ่งพัน บาท ในสมัยก่อนจะมีธนบัตรใบละสิบบาทด้วยนะคะ แต่สมัยปัจจุบันเขาไม่ใช้กันแล้ว เริ่มต้นจากที่ธนบัตรใบละยี่สิบบาท นอกเหนือจากเงินกระสาบและก็เหรียญกระสาบแล้วก็ธนบัตรแล้วนะคะ ยังมีวัตถุที่ใช้แทนเงินตราได้ นั่นก็คือเงินเครดิต หรือเราจะรู้จักกันว่าบัตรเครดิต สอง แล้วก็เป็นเช็คนะคะ เช็คสามารถใช้ชำระหนี้ได้ ค่ะ มาดูข้อแรกนะคะ เหรียญกษาปณ์ เหรียญกษาปณ์เป็นเงินย่อยที่ใช้ในการหมุนเวียนในชีวิตประจำวัน ทำด้วยโลหะ ที่มีมูลค่าต่ำ เช่น ดีบุก สังกะสี ทองเหลือง นิกเกิล ประกอบด้วยเหรียญอะไรคะ ยี่สิบห้า สตางค์ เริ่มต้นที่ ยี่สิบห้า สตางค์ใช่ไหมคะ แล้วก็เหรียญ ห้าสิบ สตางค์ เหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์กับเหรียญ ห้าสิบ สตางค์จะมีลักษณะสีทอง คล้ายๆกัน แต่จะมีขนาดที่ไม่เท่ากัน ยี่สิบห้า สตางค์จะมีขนาดที่เล็กกว่า ส่วน ห้าสิบ สตางค์จะมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นมานิดหนึ่ง ส่วนเหรียญหนึ่งบาท เหรียญหนึ่งบาท เหรียญสองบาท เหรียญห้าบาท และเหรียญสิบบาท ในภาพนะคะ เด็กๆจะเห็นเป็นเหรียญสิบบาท ครูเอ๋ยกตัวอย่างเหรียญสิบบาท เหรียญสิบบาทจะเป็นเหมือนในภาพนะคะ ส่วนเหรียญหนึ่งบาทจะมีขนาดเล็กเป็นสีเงิน จะมีขนาดเล็กกว่าเหรียญสองบาท ส่วนเหรียญสองบาทนะคะ ในสมัยปัจจุบันเขาใช้เป็นสีทอง สีทองเหมือนเหรียญยี่สิบห้าสตางค์และเหรียญห้าสิบสตางค์ แต่จะเป็นสีทองที่เจือจางกว่าเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ แต่จะมีขนาดใหญ่กว่าเหรียญหนึ่งบาท เหรียญห้าบาทค่ะ จะมีขนาดใหญ่กว่าเหรียญหนึ่งบาทและเหรียญสองบาทขึ้นมา แต่จะเป็นสีเงินล้วนนะคะ ส่วนเหรียญสิบบาทก็เหมือนที่ภาพที่นักเรียนเห็นเลยค่ะ ต่อมาธนบัตรค่ะ ภาพที่คุณครูเอ๋ยกตัวอย่างมาก็คือธนบัตรใบละหนึ่งร้อยบาทนะคะ ธนบัตรก็คือเงินตราที่มีมูลค่าสูงผลิตขึ้นจากกระดาษที่มีคุณสมบัติพิเศษ หรือวัตถุที่ทนทาน เช่น พอลิเมอร์ ประกอบด้วย ธนบัตรยี่สิบบาท ยี่สิบบาทจะมีสีอะไรคะ ธนบัตรยี่สิบบาทจะมีสีเขียว ห้าสิบบาทจะมีสีน้ำเงิน หนึ่งร้อยบาทอย่างที่คุณครูเอ๋ยกตัวอย่างภาพมาให้ดูก็คือสีแดง ห้าร้อยบาทสีม่วงและ ราคา หนึ่งพัน บาทจะเป็นสีน้ำตาลแดงหรือว่าสีเทาค่ะ ธนบัตรกับเหรียญนะคะ เราจะใช้ในชีวิตประจำวันบ่อยมาก เด็กๆคงจะคุ้นเคยกันใช่ไหมคะ ต่อมาเรามาดูข้อที่สามเงินเครดิต เด็กๆใครมีเงินเครดิตบ้างคะ ตอนนี้เรายังไม่สามารถที่จะมีเงินเครดิตได้ใช่ไหมคะ คุณพ่อคุณแม่ของเราจะมีเงินเครดิตและสามารถมีเงินเครดิตได้ เป็นวัตถุที่ใช้แทนเงินตราได้ มีลักษณะเป็นบัตรที่ระบุชื่อและรหัสของเจ้าของบัตรนะคะ ดูตามตัวอย่างภาพที่ครูเอเอามาให้ดูกันนะคะ จะมีลักษณะแบบนั้น ซึ่งสถาบันการเงินได้เป็นผู้ออกให้ โดยมีสัญญาการใช้เงินแทนในวงเงินนั้นๆจำนวนหนึ่งที่ตกลงกันไว้ สถาบันการเงินก็คือธนาคาร แต่ละธนาคารจะให้วงเงินมาในแต่ละบัตรไม่เท่ากันขึ้นอยู่กับรายได้ของผู้ที่ต้องการออกบัตรนั่นเอง ข้อต่อมาเช็คค่ะ เช็คเราเคยเห็นเช็คกันไหมคะ เราไม่น่าจะเคยเห็นใช่ไหมคะ เคยเห็นจากครูเอ๋เลยมีตัวอย่างภาพเช็คมาให้ดูนะคะ เป็นเอกสารที่ใช้ชำระหนี้จัดทำขึ้นเพื่อให้ลูกค้านำไปชำระหนี้โดยธนาคารจะเป็นผู้จ่ายเงินให้ก่อนแล้วเรียกเก็บเงินจากลูกค้าภายหลัง เช็คทุกใบจะต้องระบุว่าธนาคารอะไร จะต้องระบุวันที่ออกเช็ค รวมถึงชื่อผู้รับเงินและก็จำนวนเงินผู้จ่ายนะคะ เอ่อ เช็คแล้วก็เงินเครดิตเนี่ยเขาสร้างขึ้นมาเพื่ออะไร สร้างขึ้นมาเพื่อความสะดวกสบายค่ะ สมมุติมีคนที่ต้องการที่จะใช้เงิน หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยล้านอ่ะ ง่ายๆ หนึ่ง หนึ่งล้านบาทก็ได้ เราสามารถที่จะนับเงิน หนึ่งล้านบาท เป็นธนบัตร แล้วถือไปจ่ายเงินอย่างนี้ มันจะสะดวกไหมคะ มันไม่สะดวกและไม่ปลอดภัยด้วยนะคะ เราสามารถที่จะนับเหรียญหนึ่งจำนวนหนึ่งล้านบาท แล้วก็แบกไปซื้อของ มันสะดวกสบายไหมคะ ไม่สะดวกสบายนะคะ เพราะฉะนั้นจึงเกิดการ การมีเงินเครดิตและก็เช็ค มันสามารถที่จะสะดวกสบาย เราไม่ต้องถือเงินจำนวนมากไปซื้อสินค้านั้นๆ ซื้อของนั้นๆ เราสามารถที่จะเขียนจำนวนเงินและไปยื่นชำระหนี้หรือซื้อของได้ตามปกติ ต่อมานะคะ เงินทำหน้าที่ทางเศรษฐกิจ สี่ ประการดังนี้ หนึ่ง เป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนสินค้า ถ้าวันหนึ่งเราไม่มีเงินเราสามารถที่จะแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการได้ไหม ไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเงินเป็นสิ่งสำคัญในชีวิตประจำวันของเราเลย หมายถึงการที่บุคคลสามารถเอาเงินที่มีอยู่ไปซื้อสินค้าและบริการได้ตามความต้องการหรือความพอใจ โดยไม่ต้องแสวงหาบุคคลที่ต้องการสินค้าและบริการของเขาเหมือนแต่ก่อน เหมือนครูเอได้ยกตัวอย่างนาย A กับนาย B นะคะ ว่าถ้าวันนาย A มีข้าวนาย B มีมันเขาสามารถที่จะมาแลกกันได้ นั่นคือสมัยก่อนนะคะ แต่สมัยนี้ถ้าเราไม่มีข้าวสาร แต่เราอยากได้มันเทศ เราสามารถซื้อได้ไหม เราต้องการเอาข้าวสารไปแลกกับมันได้ไหม ไม่ได้ เพราะว่าเราใช้เงินเป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการ ค่ะ มาดูข้อที่สองนะคะ เงินเป็นมาตรฐานในการวัดมูลค่า หรือเป็นเครื่องมือวัดมูลค่าของสิ่งของและบริการต่างๆ โดยเทียบค่าของสิ่งของนั้น และงานบริการนั้นออกมาเป็นหน่วยเงินตรา ครูเอจะยกตัวอย่างเช่น แอปเปิลผลละ สิบ บาท เนื้อหมูกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท หรือเราอยากจะซื้อบ้าน บ้านราคา หนึ่ง หนึ่งล้านบาท หรือบ้านราคา ห้าแสน บาท นั่นแหละค่ะ คือเงินก็คือมาตรฐานการวัดมูลค่าแบบนี้ ข้อที่สาม เป็นเครื่องมือสะสมค่า สิ่งของหรือสินค้าบางอย่างที่เก็บไว้ได้นาน บางอย่างที่เก็บไว้ไม่ได้นาน อาจเสื่อมราคาได้ แต่เงินสามารถนำเก็บมาไว้เป็นมูลค่าของเงินค่อนข้างที่จะคงตัว ไม่เสื่อมง่าย เหมือนการเก็บสินค้าอย่างอื่น ดังนั้นเราจะกล่าวได้ว่าหน้าที่ของเงินจะดีกว่าหน้าที่ของอย่างอื่น คุณครูเอจะยกตัวอย่างการเสื่อมค่าของสิ่งของนะคะ สมมุติว่าการซื้อทองมาหนึ่งบาท ในราคาบาทละ สองหมื่น บาท แต่อยู่มาวันหนึ่ง ทองมีค่าลดลง เหลือบาทละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เพราะฉะนั้นทองของเราจะยังมีค่า สองหมื่น บาทอยู่ไหมคะ ไม่มีค่า สองหมื่น บาทนะคะ จะเหลือค่าแค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ไม่เหมือนกับเงินค่ะ ธนบัตรใบละ หนึ่งพัน บาทจะยังมีค่า หนึ่งพัน บาทเหมือนเดิมในอนาคต สมมติว่าคุณครูเอเก็บเงินไว้ หนึ่งหมื่น บาท วันหนึ่งในอนาคตครูเอมาดูเงินเงินของครูเอจะมีมูลค่าเหลือ ห้าพัน บาทไหมคะ ไม่ ไม่มีมูลค่า ห้าพัน บาทนะคะ เงินจะมีคุณค่าหรือมูลค่าเท่าเดิม ไม่เปลี่ยนแปลงไป และมีคุณภาพคงที่กว่าสิ่งของอื่นๆ ข้อที่สี่ค่ะ มาตรฐานในการชำระหนี้ในในอนาคตหรือในภายภาคหน้านะคะ เช่น สามารถใช้ชำระหนี้สินที่มีต่อกัน ซึ่งเป็นการอำนวยความสะดวกแก่ลูกค้าและเจ้าหนี้ค่ะ ครูเอ๋จะยกตัวอย่างเช่น เราไปยืม ไปยืมทองเขามา แต่เราไม่มีทองที่จะคืนเขา เราก็สามารถชำระหนี้ทองนั้นเป็นเงินสด แต่มีมูลค่าเท่ากับทองที่เราเอามาได้ สรุปได้ง่ายๆนะคะ เงินไม่เพียงสามารถที่จะแลกซื้อสินค้าและบริการได้ทุกชนิดเท่านั้น แต่เงินยังเป็นทรัพย์สินที่มีที่ทำให้ผู้ที่ปรารถนาที่จะได้เงินมา มีความมั่นคงทางการเงินและมีฐานะและยอมรับในสังคม เพื่อที่จะแสวงหาอำนาจ เงินสามารถใช้แสวงหาสิ่งต่างๆได้เหล่านี้กับตัวเองได้ค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะเด็กๆ เมื่อเราเรียนจบแล้วใช่ไหมคะครูเอ๋จะพามาทำแบบฝึกหัดกันนะคะ ข้อที่หนึ่ง ข้อใดไม่ใช่ความสำคัญของเงินในระบบเศรษฐกิจ กอไก่ ทำให้เศรษฐกิจหยุดชะงัก ขอไข่ เป็นปัจจัยสำคัญในการผลิต คอควาย ช่วยให้เกิดความสะดวกในการดำเนินชีวิต ข้อไหนที่ไม่ใช่นะคะ เขาถามว่าไม่ใช่เด็กๆสังเกตดีๆนะคะ เวลาทำข้อสอบ เขาถามว่าใช่หรือไม่ใช่ ข้อคำตอบที่ถูกต้องก็คือ ทำให้เศรษฐกิจหยุดชะงักนะคะ เรามาต่อกันที่ข้อสองนะคะ ธนบัตรในข้อใดมีราคามากที่สุด กอไก่ ธนบัตรใบละหนึ่งร้อยบาท ขอไข่ ธนบัตรใบละห้าร้อยบาท คอควาย ธนบัตรใบละ หนึ่งพัน บาท หนึ่งร้อยบาท มี มีค่าสูงไหมคะ ห้าร้อยบาท มีค่าสูงไหมคะ หนึ่งพัน บาท มีค่าสูงไหมคะ ในสามข้อนี้ข้อไหนคะมีค่าสูงที่สุด คำตอบก็คือ ข้อคอควายข้อที่สามมูลค่า หนึ่งพัน บาทจะมีค่ามากที่สุด ประเทศไทยใช้สกุลเงินใด กอไก่เงินกีบ ขอไข่เงินบาท คอควายเงินยูโร คำตอบที่ถูกต้องก็คือ เงินบาทนะคะ ส่วนเงินกีบและเงินยูโรจะเป็นสกุลเงินของต่างประเทศนะคะ เงินกีบก็คือประเทศอะไรคะ ประเทศลาว เงินยูโรจะมีหลายประเทศที่ใช้สกุลเงินนี้นะคะ ข้อสี่ เงินเหรียญชนิดใดไม่มีใช้ในปัจจุบัน กอไก่เหรียญหนึ่งบาท ขอไข่เหรียญสิบสตางค์ ขอควายเหรียญห้าสิบสตางค์ คำตอบคืออะไรคะ คำตอบก็คือเหรียญสิบสตางค์ แต่ว่าเหรียญสิบบาทมีนะคะ แต่เหรียญสิบสตางค์ไม่มี ถามว่าสิบสตางค์มีค่าไหม จะมีค่าในเงินเครดิตและก็เป็นเช็คค่ะ แต่ ในเหรียญจะไม่มีค่าเป็นสิบสตางค์ เราสามารถจ่ายเงินห้าสิบสตางค์ให้เขาทอนสี่สิบสตางค์ได้ไหมคะ ไม่ได้เขาไม่ทอนนะคะลูก ข้อที่ห้า ใครใช้เงินอย่างประหยัดและรู้คุณค่าของเงิน ไก่ใช้เงินตามจำนวนที่พ่อให้โดยไม่ขอเพิ่มเลย ขอไข่ ก้อยนำเงินที่เหลือเก็บไปฝากธนาคาร คอควายเก่งอดข้าวเพื่อนำเงินไปซื้อเกม ใครที่ใช้เงินประหยัดและรู้คุณค่าที่สุดคะเด็กๆ คำตอบก็คือ ก้อยค่ะ ก้อยนำเงินที่เหลือเก็บไปฝากธนาคาร ส่วน การใช้เงินตามที่พ่อให้จนหมดโดยไม่ขอเพิ่ม ก็เป็นเรื่องที่ดีค่ะ แต่เราควรที่จะเหลือเก็บด้วยนะคะ ส่วนอดข้าวเพื่อที่จะไปซื้อเกมนั้นเราจะทำให้เราเป็นยังไงคะ เป็นโรคกระเพาะปวดท้อง เพราะว่า ได้เกมแต่ปวดท้องสุขภาพไม่ดีย่ำแย่อย่างนี้ก็ไม่ควรนะคะลูก ค่ะข้อที่หก เหตุใดเงินจึงทำให้ประชาชนมีความเป็นอยู่ที่สะดวกขึ้น กอไก่เงินสามารถใช้ทำอะไรก็ได้ใช่ไหมคะ ขอไข่เงินใช้ซื้อสินค้าได้ตามที่เราอยากได้ ขอควายเงินเป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยน ข้อนี้เราเรียนมาแล้วนะคะ เงินก็คือเป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยน คำตอบก็คือคอควาย ค่ะต่อไปเรามาดูข้อที่เจ็ดนะคะ เงินที่มีใช้อยู่ในประเทศไทยมีกี่ประเภท ข้อกอไก่ สองประเภท ขอไข่ สามประเภท คอควาย สี่ประเภท ไหนๆเราลองทบทวนกันดีกว่านะคะว่าเงินไทยมีกี่ประเภท ประเภทที่หนึ่งคือเงินอะไรคะ เงินเหรียญกษาปณ์ สองคือเงินธนบัตร สามคือเงินเครดิต หรือเรารู้จักกันก็คือบัตรเครดิต สี่คือเงินเช็คนะคะ คำตอบที่ถูกต้องก็คือเงินมีอยู่สี่ประเภทค่ะ คอควาย ข้อที่แปด ข้อใดไม่ใช่หน้าที่ของเงินในระบบเศรษฐกิจ กอไก่ชำระหนี้ได้ตามกฎหมาย ขอไข่เป็นสื่อกลางความเข้าใจกัน คอควายเป็นสื่อกลางในการซื้อขายสินค้า เขาถามว่าข้อใดไม่ใช่หน้าที่ของเงินในระบบเศรษฐกิจ คำตอบก็คือเป็นสื่อกลางความเข้าใจกันนั่นเอง ส่วนชำระหนี้ได้ตามกฎหมาย เงินสามารถชำระหนี้ได้ตามกฎหมาย แล้วก็คอควายนั่นก็คือเป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนสินค้า นั่นก็คือเป็นนะคะ เป็นหน้าที่ของเงินเช่นกันค่ะ เรามาถึงข้อที่เก้าแล้วนะคะ เงินชนิดใดที่ทำด้วยโลหะ ข้อนี้ทุกคนตอบได้แน่นอนใช่ไหมคะ กอไก่เงินเครดิต ขอไข่เงินเหรียญกษาปณ์ คอควายธนบัตร ข้อใดคะที่ทำด้วยโลหะ คำตอบก็คือเงินเหรียญกษาปณ์นะคะ ทำด้วยโลหะชนิดต่างๆ ส่วนเครดิตก็จะเป็นในรูปแบบของอะไรคะ ในรูปแบบของบัตรนะคะ ส่วนธนบัตรจะมีทำด้วยกระดาษในลักษณะพิเศษนั่นเอง เรามาดูข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่สิบ เงินที่มีลักษณะเป็นบัตรที่ระบุชื่อและรหัสของเจ้าของบัตร คือเงินประเภทใด นี่เด็กๆต้องตอบได้แน่นอน กอไก่เงินธนบัตร ธนบัตรต้องระบุชื่อไหม ชื่อเจ้าของบัตรหรือเปล่า ขอไข่เช็ค เช็คจะต้องมีชื่อไหมคะ จะต้องมีรหัสหรือเปล่า เช็ค คอควาย เงินเครดิต คำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อไหนคะ คำตอบที่ถูกต้องก็คือเงินเครดิตค่ะ เงินเครดิตนี่นะคะ จะต้องระบุชื่อของเจ้าของบัตรและก็มีรหัสนะคะ เพราะเด็กๆเคยสังเกตไหมคะว่าจะมีตู้ ตู้ของธนาคารต่างๆที่อยู่ตามสถานที่ต่างๆ เราก็จะใช้เงินเครดิตหรือบัตรเครดิตสามารถไปกดเงินได้ตามตู้ต่างๆนั้นได้นะคะ เราก็ได้เรียนรู้เรื่องเงินกันไปพอสมควรแล้วนะคะ และทำข้อสอบไปด้วยเด็กๆทำข้อสอบได้ถูกเยอะไหมคะ ค่ะคราวหน้านะคะ เราจะมาพบกันในเรื่องอะไรนั้นคอยติดตามชมกันต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ครูเอต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ